สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์พงศ์ครับ ครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูเครื่องรางกันเนาะเครื่องรางยอดนิยมอีกชนิดหนึ่งของประเทศไทยกันเนาะ ก็คืออันนี้นะครับ เครื่องรางหลวง หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนาะ เครื่องเครื่องรางชนิดนี้ผม มีความใฝ่ฝันว่าอยากอยากจะได้มานานมากแล้วครับมานานมากกว่า สิบปีนะครับ อาจจะถึงยี่สิบปีนะครับผมพยายามหาเครื่องรางชนิดนี้ของหลวงปู่ทิมมานานมากๆแล้วนะครับแต่ก็ จนแล้วจนรอดก็หาไม่ได้นะครับหาไม่ได้เนาะ เออ พยายามแล้วพยายามอีกก็หาไม่ได้แล้วก็ ไปเช่ามาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อ พระเกจิอาจารย์ยุคหลังนะครับไม่งั้นก็ของเกเนาะอย่างเช่น สองลูกที่อยู่ในมือของผมเนี่ยก็ก็เป็น เป็นของแท้แต่ว่าเขาเป็นยุคหลังนะครับ เนี่ยครับของแท้ก็เป็นยุคหลังแต่ว่าน่าจะเป็นสายเอ่อ สายภาคตะวันออกนะครับแต่ว่า เขาไม่ใช่หลวงปู่ทิมเนาะมีลักษณะละไม้คล้ายหลวงปู่ทิมมากๆแต่ว่าไม่ใช่นะตรวจสอบจริงๆแล้วเขาไม่ใช่นะครับแล้วก็มีอายุน้อยกว่าด้วยเนาะ อายุของ ลูกอม เนื้อผงอยู่ในมือของผมเนี่ยสร้างประมาณ สองพันสี่ร้อย สามสิบ สี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ประมาณนั้นเนาะน่าจะเป็น สามสิบ สามสิบห้า มากกว่านะครับ อายุอายุต่างกันมากเลยนะครับสำหรับแต่ว่า สำหรับเมื่อไปเปรียบเทียบกับหลวงปู่ทิมนะส่วนหลวงของหลวงปู่ทิมเนี่ย ดูจากอายุของวัสดุแล้วน่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย สิบ นะ สองพันห้าร้อยสิบ ได้นะ สิบ สิบห้า ประมาณนั้นนะครับประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า นะน่าจะประมาณนั้นนะครับ อยู่ในช่วงช่วงนั้นนะ สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยสิบห้า ประมาณนั้นนะครับผมเคยมีนะครับผมเคยมีเอ่อ ชูชกนะครับชูชกเนื้อผง ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อยู่องค์หนึ่งนะครับ <coughs> เนื้อผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมนะครับ ก็ โอ้ชูชกนี้มีอายุ มีอายุการสร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย อีกเนาะน่าจะประมาณ สองพัน สองพันสี่ร้อย แปดสิบ แปดสิบห้า น่าจะได้นะครับชูชกนะครับอายุของชูชกนี่สร้างมานานมากแล้วครับแต่ว่า ชูชกเนื้อผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ย ไม่เป็นที่รู้จักกันเนาะไม่เป็นที่รู้จักผมก็เลยเก็บไว้นะเก็บไว้เพื่อดูดูเนื้อนะครับดูเนื้อแล้วก็ดู ลักษณะการสร้างของชูชกนะครับก็เป็นของชูชกแท้นะครับแต่ว่า ในวงการเขาไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเป็นชูชกเนื้อเนื้อ ผงพายกุมารแท้ๆของ หลวงปู่ทิมวัดช้างให้เออหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะขอโทษนะครับ อาจจะพูดผิดไปนะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับสำหรับประวัติคร่าวๆของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นี่หลวงปู่ทิมเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อย ยี่สิบสอง นะครับปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง แล้วก็มาบวชตอนอายุ ตามประวัติเขาบอกว่าบวชตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครบ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับแต่ว่าผม บวกลบคูณหารออกมาแล้วเขาเอ่อท่านบวชปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ต้องอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะไม่ได้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะไปดูเว็บไซต์ไหนเว็บไซต์ไหนเขาก็บอกว่าบวชปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะแต่ว่าเขาก็บอกว่าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์นะ ผมผมบวกผมผมบวกลบยังไงก็ได้แค่ยี่ ได้ ยี่สิบเจ็ด ปีนะ <laughs> แปลกเหมือนกันนะประวัติที่องค์ลงไว้ก็เขาลืมบวกลบ ปีเกิดปีบวชหรือเปล่านะ ผมนับได้ยี่สิบเจ็ด ปีนะแต่เขาในใน ในประวัติในเว็บไซต์นะเขาต้องบอกเขาเขาทำไมถึงบอก ยี่สิบเอ็ด ปีนะในในเมื่อปีพศที่ ลงเอาไว้ก็ลงเอาไว้เหมือนกันหมดหมดทุกเว็บไซต์นะครับ ก็คือ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เนาะ บวกลบกันได้ก็เป็นอายุยี่สิบเจ็ด ปีนะไม่ได้ ยี่สิบเอ็ด ปีนะถ้าถ้าบวชตรงตามพศนี้พอดีนะครับผม แล้วท่านก็มรณภาพปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะซึ่งเป็นพระเกจิยุค กลางเก่ากลางใหม่ท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆในในเอ่อ ในปัจจุบันนะครับ สำหรับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นี่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆแทบทุกอย่างนะครับแทบทุกอย่างเลยเนาะเอ่อ เหรียญนะครับเหรียญเอ่อพระเอ่อ ขุนแผนพายกุมารนะครับเหรียญก็มี ดังทุกรุ่นนะครับดังทุกรุ่นนะ พระพระเนื้อดินท่านมีหรือเปล่าแต่พระผงนี่มีแน่แน่นอนแล้วครับแต่ว่าพระเนื้อดินท่านได้สร้างเอาไว้หรือเปล่าครับแล้วก็ เนื้อว่านนะครับเนื้อว่านนี้ไม่ค่อยมีคนรู้จักไม่ค่อยมีคนรู้จักแล้วก็คนเล่นเป็นก็มีน้อยอยู่พอสมควรเนาะสำหรับเนื้อว่านเนื้อว่านที่ผมได้มานี่ก็จะเป็นประเภทพวก เอ่อ พระขุนแผนพายกุมารเนื้อเออขอโทษนะพระขุนแผนเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านเขาเรียกเนื้อเนื้อว่านอะไรนะพญาดำใช่ไหมครับพญาดำ ถ้าเป็นเนื้อว่านล้วนนะครับถ้าท่านใดไปเจอเนื้อว่านล้วนเนี่ยองค์พระ องค์พระขุนแผนเนี่ยจะมีขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กกว่าปกติที่เราเราท่านท่านเห็นกันทั่วไปนะพวกเนื้อว่านนะเพราะว่าว่านเขามีการหดตัวมากกว่าเนื้อผงเยอะนะครับฉะนั้นการไปเจอพระ ขุนแผน เนื้อว่านเนี่ยองค์จะเล็กกว่ามากๆเลยนะครับสำหรับถ้าไปเทียบกับเนื้อผงเนาะครับผมมาถึง มาถึงลูกอมที่อยู่ในมือของผมนี่เป็นลูกอมที่ เอ่อของแท้ๆของหลวงปู่ทิมที่สร้างไว้แท้ๆนะครับแต่เนื่องจาก ลูกนี้เป็นลูกที่ใหญ่มากๆนะครับลูกที่ใหญ่มากๆก็เลยทำให้หลายๆท่านอาจจะมองข้ามกันไปเนาะส่วนที่มีมี หมุนเวียนอยู่ในวงการเนี่ยก็จะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณปลายนิ้วโป้งปลายนิ้วชี้ประมาณนั้นนะปลายนิ้วก้อยอะไรประมาณนั้นนะเนาะแต่องค์นี้ใหญ่มากๆเลยเริ่มเทิ่มเลยนะครับต้องใช้คำว่าเริ่มเทิ่มเลยนะครับ แต่ว่าแต่ว่าวิธีการดูดูเหมือนกันนะครับ ลูกอมหลวงปู่ทิมเนี่ยก็ถ้าลูกใหญ่ลูกเล็กก็ดูเหมือนกันครับ ก็คือไม่มีข้อแตกต่างครับมีมีความแตกต่างกันขนาดของลูกอมเท่านั้นนะเนาะ วิธีการดูนะวิธีการดูและวิธีการจดจำเกี่ยวกับลูกอมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะ ซึ่งผมก็พยายามหามาโดยตลอดนะแต่ว่าเพิ่งได้มานะเพิ่งได้มาแต่ได้มาลูกนี้ก็เริ่มเทิ่มเลยนะครับเรียกว่าเริ่มเทิ่มเนาะวิธีการดูนะ ถ้าถ้าถ้าเราจะดูสีนะถ้าเราจะดูสีเราก็ต้องดู สีที่ ทางวัดละหารไร่เขาทาเอาไว้เนี่ยเขาจะมีความแห้งนะ มีความแห้งแล้วก็ เอ่อ เอ่อส่วนใหญ่นะครับลูกอมส่วนใหญ่เขาจะเอ่อสีเขาจะกระเทาะออกนะครับ การกระเทาะออกของสีเขาจะเป็นเกล็ดๆการกระเทาะออกของสีนะครับเขาจะเป็นเกล็ดๆนะท่านท่านก็ พยายามดูนะบริเวณเนี้ยวิธี ตรงเนี้ยเขาจะ เห็นได้ชัดว่าเขาจะกระเทาะออกไปเป็นเกล็ดๆนะเป็นเกล็ดๆนะเขาไม่ได้ฉีกไม่ได้ขาดนะเขากระเทาะเป็นเกล็ดๆแบบนี้เนาะนี่อันดับแรกในการดูดูนะครับดูลูกอมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ลูกเล็กลูกใหญ่ดูเหมือนกันหมดนะครับลูกเล็กลูกใหญ่ดูเหมือนกันหมดเนาะ อันดับอันดับแรกก็ดูสีนะครับถ้าท่านใดดูสีก็ให้ดูตรงถ้าถ้าองค์ไหนที่มีรอยกระเทาะต้องดูรอยกระเทาะเนี่ยเขาจะกระเทาะออกไปเป็นเกล็ดๆนะครับเขาไม่ได้ฉีกขาดออกไปนะเขาจะกระเทาะออกไปเป็นเกล็ดๆเนื่องจากสีเขามีความแห้งแห้งสนิทนะครับ เพราะนั้นการการหลุดหรือการหลุดออกไปออกไปของสีเนี่ยเขาจะกระเทาะคล้ายๆกระเทาะออกไปเป็นเกล็ดๆเขาไม่ได้ออกไปเป็นแบบเป็นเป็น เป็นพืชใหญ่ๆนะครับไม่ได้ออกกระเทาะออกไปเป็นพืชใหญ่ๆเนาะแบบนี้เนาะอันนี้อันนี้รอยจานนะท่านจานเอาไว้ด้วยเนาะ หลวงปู่ทิมวัดหาไร่ท่านจานเอาไว้ด้วยนะแบบนี้นะ นี่ถ้าใครจำลายมือหลวงปู่ทิมวัดละหารได้ได้นี่นี่ใช่เลยใช่เลยนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จานไม่สวยนะครับจานไม่สวยพระที่มี วิชาแก่กล้าส่วนใหญ่ในประเทศไทยก็ จะจะจานไม่ค่อยสวยกันทั้งนั้นเนาะขอโทษนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนกล้องแป๊บนึง กล้อง ส่องเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้เนาะ นี่วิธีเออเวลาเขาเขาจะสีตรงนี้เขาจะกระเทาะเป็นเกล็ดๆแบบนี้นะอันดับแรกนะอันดับสองดูที่ผิวนะครับดูที่ผิวของของของลูกอมนะดูที่ผิวของลูกอมเนี่ยผิวของลูกอมเขาจะมี มีผดนะครับมีผดเนาะท่านเห็นผดผดเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับนี่ เขาจะเห็นเป็นผดเอ่อดูตรงที่ไม่มีสีก็เป็นผดนะครับนี่นี่นี่ดูตรงไม่มีสีก็เป็นผดแบบนี้นะสำหรับหลวงหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่องค์เดียวนะ สำหรับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เอ่อลูกอมของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่องค์เดียวนะเนี่ยก็จะเป็นผดผดแบบนี้ครับผดผดเล็กๆเล็กๆเล็กๆแบบนี้นะครับคล้ายๆคนเป็นผื่น ผื่นแดดนะครับผื่นแดดแบบนั้นนะเนาะ เขาจะเป็นผดเล็กๆเล็กๆเล็กๆตามพื้นผิวนะครับนี่อันดับสองในการดูนะก็คือดู ดูสองอย่างก็คือถ้าเกิดมีสีอยู่เนี่ยก็ดูรอยกระเทาะของสีออกนะครับถ้าเกิด ตรงที่สีกระเทาะเขาตรงที่สีเขากระเทาะออกไปหมดเนี่ยก็ต้องดูผดนะครับเขามีผดนะครับ ท่านเห็นผดไหมเล็กๆเล็กๆเล็กๆเนี่ยแถวๆนี้นะแถวพื้นผิวเนี่ยนะ อันนี้คือวิธีการดูนะครับวิธีการดูเลยเนาะสำหรับ ลูกอมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะ มีหลายๆท่าน สงสัยว่าลูกอมนี่ก็ลูกกลมๆเหมือนกันหมดทุก ทุกสำนักนะครับแต่ว่าเขารู้ได้ไงว่าเป็นของหลวงปู่ทิมรู้ได้ไงว่าเป็นของหลวงอาจารย์นำรู้ได้ไงว่าเป็นของ สมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับแวะไปหาพุทธาจารย์โตสมเด็จพุทธาจารย์โตนี้ท่านสร้างลูกอมเอาไว้ด้วยนะครับสมเด็จพุทธาจารย์โตเนี่ยมีมีเรื่องเล่าเป็นตำนานเอาไว้นะครับสมเด็จพุทธาจารย์โตเนี่ยท่านได้สร้างลูกอมเอาไว้ด้วยวิธีการสร้าง ลูกอมของสมเด็จพุทธาจารย์โตก็คือเอา เอาเอาเอาเทียนไปหุ้มผลไม้อะไรสักอย่างนะครับเอาเออ เอาเอาผงนะครับเอาผงเอาผงที่ พอหมาดๆนะครับไปไปหุ้มไปหุ้มผลไม้อะไรสักอย่างที่ที่ ลักษณะไม่ใหญ่มากอย่างเช่นพวกตะขบอย่างเช่นพวก เอ่อ ลูกของ มะเขือเทศนะครับประมาณนั้นนะนะแล้วก็ปล่อยให้ปล่อยให้ ปล่อยให้แห้งปล่อยให้ผงแห้งแล้วก็นำเอาข้างในออกนำเอาข้างในที่เป็นมะเขือเทศที่เน่าเสียแล้วเอาเอาออกมาแล้วก็เอาเทเทียนใส่เข้าไปเนาะอันนี้วิธีการสร้างฉะนั้นผมรู้วิธีการสร้างมาเนี่ยเนื่องจากว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เอ่อมีคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนแถวบ้านผมเขาเล่าให้ฟังนะวิธีการสร้างลูกอมหลวงเอ่อสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีฉะนั้น ถ้ามีลูกอมที่มีลักษณะที่ว่า ข้างในเป็นเทียนนะครับข้างนอกเป็นผงเนี่ยสรุปได้เลยว่านั่นก็คือ ลูกอมของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับนอกเรื่องไปเรื่อยนะครับขออนุญาตย้ำเนาะสำหรับลูกอมวิธีการดูลูกอมของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ อันดับแรกนะถ้าท่านดูดู ถ้าท่านดูสีนะครับถ้าท่านดูสีต้องดูดูสีตรงเนี้ย เขาจะมีรอยกระเทาะออกเป็นเกล็ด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 นะ แต่ถ้าองค์ไหนสีเขายังสมบูรณ์อยู่ก็สามารถดูได้นะเพราะว่ามัน มันเอ่อถ้าเอากล้องส่องจริงๆแล้วเขาจะไม่สมบูรณ์แบบ แบบตลอดแล้วครับเขาจะมีร่องรอยของการกระเทาะของสี อยู่บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะถ้าสีเต็มๆเนี่ย เนี่ยอย่างอย่างบริเวณนี้สีเต็มๆอยู่เขาก็ยังเห็นมีรอยกระเทาะของสีอยู่นะ สีเนี่ยเขาก็จะเทาะกระเทาะออกไปเป็นเกล็ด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 นะอันนี้คือวิธีการดูเบื้องต้นของผมนะ อันดับสองถ้าเกิดดูเนื้อดูผิวนะครับให้ไปดูผิวนะผิวเอ่อของลูกอมหลวงอาจารย์ทิมวัดละหารไร่เนี่ยเขาจะเป็นผดนะครับผดเล็กๆเล็กๆเนี่ยผมก็พยายามส่องใกล้ๆเนาะ พยายามส่องใกล้ๆให้ทุกท่านดูเห็นผดผดผดนะครับผดไม่ใหญ่นะครับผดเล็กๆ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 อยู่ตามพื้นผิวเนี่ยอันนี้คือวิธีการดูนะครับวิธีการดูหลวง ลูกอมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับลูกเล็กลูกใหญ่สามารถดูดูได้หมดเนาะลูกเล็กลูกใหญ่นี้สามารถดูได้หมดนะครับผม ผมก็ถือว่าโชคดีมากๆอยากได้มานานมากแล้วนะครับแต่ไม่เคยได้เลยเนาะเพราะว่าสาเหตุที่ไม่ได้ก็เพราะว่าคนที่ เป็นสายตรงอาจารย์หลวงปู่ทิมวัดช้างให้เออหลวงปู่ทิมวัด วัดละหารไร่เนี่ย ท่านมีลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นสายตรงของท่านเยอะแยะมากมายนะครับ เออเซียนตัวน้อยๆอายุน้อยๆอยู่ก็ยังเป็นลูกศิษย์ของ เอ่อ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนาะเพราะนั้นเอ่อลูกอมที่ ที่เราเราท่านท่านเคยเห็นกันทั่วๆไปนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีรอดเหลือให้ให้เห็นนะครับก็จะไม่ค่อยมีรอดเหลือให้เห็นเลยนะครับพอพอดีบังเอิญผมไปเจอลูกใหญ่เนี่ยครับคาดว่านะครับคาดว่าหลายๆท่านก็ไม่เคยไม่ไม่คิดว่าจะมีลูกอมลูกใหญ่ขนาดนี้เนาะผมไปเจอผมเห็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือดูที่สีตรงนี้เขาก็เทาะออกไปเป็นเกล็ดๆแบบนี้เนาะแล้วก็ดูพื้นผิวเป็นผดๆผดๆเป็นเม็ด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 เล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ถึงได้รู้ว่าอ๋อนี่ของแท้เลยครับของแท้ก็เป็นอย่างนี้เนาะผมก็ใช้วิธีนี้ดูมาโดยตลอดเนาะสำหรับลูกอมหลวงปู่ทิมวัดวัดละหารไร่เพียงแต่ว่า ก็ก็ไปเห็นแต่ของคนอื่นนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวของผมนี่ไม่ได้ไม่ไม่เคยได้ครอบครองเลยเนาะไม่เคยได้ครอบครองเลยสำหรับลูกอมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ย ลูกอมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยไม่เคยได้ครอบครองก็ พอพอได้ครอบครองทีหนึ่งก็ลูกเบ้อเร่อเทอเลย <laughs> ลูกเบ้อเร่อเทอแบบนี้เนาะครับผมวิธีการดูและวิธีการจดจำเกี่ยวกับการดูลูกอมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็มีมีประมาณนี้แหละครับ ดูดูสองอย่างนะ ดูสองอย่างดูสีนะครับ ดูการกระเทาะของสีนะครับ แล้วก็ดูพื้นผิวนะเขามีผลนะครับผมวันนี้ก็พอแค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ